1. ถ้าอยากเป็นคนใหม่อย่าทำอะไรเหมือนเดิม มีแต่คนโง่เท่านั้นที่ทำเหมือนเดิม แต่หวังว่าจะเกิดสิ่งใหม่ๆ 2. ทำทุกอย่างด้วยความรัก ใช้ความรักนำทาง โลกนี้สร้างขึ้นมาด้วยความรัก ความรักเท่านั้นที่ทำให้ทุกอย่างสวยงาม ความรักชนะทุกอุปสรรค 3. อย่าปฏิเสธที่จะล้มเหลว ถ้าเราปฏิเสธความล้มเหลว หมายความว่าเราปฏิเสธความสำเร็จเช่นกัน ความล้มเหลวและความสำเร็จเป็นส่วนผสมซึ่งกันและกัน ถ้าเราปฏิเสธความล้มเหลว หมายความว่าเราปฏิเสธความสำเร็จเช่นกัน เพราะความสำเร็จและความล้มเหลวอยู่ใกล้กันแค่ก้าวเดียว 4. ใส่ใจเวลา การสื่อสาร ความเป็นตัวเอง ความล้มเหลวไม่มีวันเอาชนะได้ ถ้าเรามีความมุ่งมั่น ให้เราใส่ใจทุกรายละเอียด ให้เราใช้ใจใช้ความรักในการสื่อสาร และให้เราเป็นตัวของตัวเอง การเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด 5. เราทุกคนเกิดมาเพื่อมีเจตนาอะไรบางอย่าง จงค้นหาตัวเองให้พบ ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่ากับปัจจุบัน เวลาของทุกคนมีจำกัด และเราเกิดมาเพื่อบางสิ่งบางอย่าง จงค้นหาและลงมือทำ คนทุกคนโชคดีที่สุดแล้วที่ได้เกิดมา เรามีเหตุผลของการได้เกิดมา ฉะนั้นจงใฝ่คว้าและหาอะไร และลงมือทำบางสิ่งบางอย่างตามเสียงหัวใจตัวเอง 6. อย่าตกเป็นทาสของอารมณ์ ให้เราใช้คำว่าเหตุผลอยู่บนพื้นฐานของความรักในการดำเนินทุกอย่างในชีวิต ขอให้ใช้ความรักเป็นใบเบิกทาง ขออย่าใช้อารมณ์ 7. สร้างความสุขให้ตัวเองบ้าง ความสุขคือยาวิเศษ เช่นหัวเราะ ร่าเริงแจ่มใส มีเพื่อนที่แบ่งปันความคิดกันได้ มีงานอดิเรกที่ทำแล้วมีความสุข ความสุขอยู่ระหว่างทาง ไม่ใช่ความสุขอยู่ที่จุดหมายปลายทาง เพราะฉะนั้นระหว่างทางที่เราเดินทุกวันขอให้เต็มไปด้วยความสุข เราจะไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยจนกว่าเราจะถึงปลายทางแล้วที่นั่นคือความสุขที่สุดของเรา 8. ส่งต่อคุณค่าในตัวเอง พัฒนาตัวเองด้วยสิ่งที่เราทำจากหัวใจและมีประโยชน์ บอกว่าการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดก็คือการลงทุนในตัวของเราเอง การลงทุนด้วยการสร้างคุณค่าสร้างความรู้ให้กับตัวเราเอง แล้วเรานำความรู้และสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปถ่ายทอดให้ผู้อื่น นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะได้ทำในโลกนี้ที่เราได้เกิดมา 9. อย่าให้ความฝันของตัวเองไร้ค่า จงลงมือทำประสบการณ์และการฝึกฝนจะทำให้เราเก่ง เราอาจจะไม่เก่งตอนที่เราเริ่มทำแต่เมื่อเราทำนานพอมากพอประสบการณ์จะสอนให้เราเป็นคนเก่ง 10 จงมีศรัทธาเมื่อเวลาเกิดวิกฤต จงสำรวจลึกๆเข้าไปในจิตใจ และใช้ความศรัทธานำทางเพื่อฝ่าวิกฤตนั้น เราละสายตาจากเป้าหมาย เราจะเห็นแต่ปัญหา ฉะนั้นจงมีศรัทธาต่อตัวเอง จงมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย จงใช้ความรักในการนำทาง จงฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วจงศรัทธาในตัวเองเสมอ แล้วเราจะผ่านทุกอุปสรรคและปัญหาไปได้ หลักคิดเพื่อชีวิตที่ประสบความสำเร็จ